อันนี้ได้ข่าวว่ามีคนปอกมะพร้าวเผาได้มือเปล่าอะเป็นเจ๊เปล่า
ใช่แล้วค่ะเจ๊เองค่ะ
เอ้ยจริงหรือเปล่าโม้เปล่าเนี่ย
เอาไม่โม้ค่ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวมะพร้าวเผาให้ดูอันนี้เป็นไง เห็นไหมเจ๊จับมือเปล่าเลยนะ เนี่ยร้อนๆเลยแต่ชุบน้ำนิดหนึ่งเป็นไง
โอ้ยไอ้เจ๊ทำได้ไงเนี่ยโอ้สุดยอดเอาผมเอาผมอยากลองบ้างได้ไหม
ได้ได้
โอเคครับเอาฉีกก่อนนะ อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าไม่เตะคนละไส้เฮ้ยเอ้ยโอ้
เป็นไงร้อนไหมคะ
โอ้ก็ได้อยู่นะเจ๊โอ้ยแม่งไอ้เชี่ยเฮ้ยร้อนชิบหายยัดครก เจ๊ทำได้ยังไงครับเนี่ย
ไม่รู้ค่ะอยู่ดีเจ๊ก็ทำได้อะตื่นมาก็ทำได้เลย
โอ้เหรอครับโอ้โห ชัดร้อนเย็ดแม่
นี่ครับสำหรับการ ทำมะพร้าวเผานะนี่ก็ต้องขุดหลุมแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เอามะพร้าวลงไปนะครับแล้วก็เอากากมะพร้าวเป็นฟืน ทำแบบนี้นะประมาณสองชั่วโมงนะคุณผู้ชมก็จะได้กินมะพร้าวเผาแล้วซึ่งรสชาติมันก็โอ้ยหอมหวานนะนี่เป็นเสร็จแล้วนะนี่เขา ปอกเอาขนออกนิดหน่อยมันก็จะได้ประมาณนี้แล้วดูดกินเนี่ยหืมมันก็จะอุ่นๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็หวานๆแบบมะพร้าวเลยแหละโอ้ก็อร่อย อยากให้ลองดูนะก็ที่นี่เลยสมุทรสงครามนะครับที่อำเภอบางคนทีใครอยากมาก็ลองได้นะครับ